สวัสดีครับ องค์นี้ครับ พระร่วงหลังรางปืนวัดพระธาตุดอยสุเทพปี 2515 พิธีปลุกเสกใหญ่มาก มีเกจิดังร่วมปลุกเสกถึง 108 รูป อาทิเช่น หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม หลวงพ่อเกษมเขมโก หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม และเกจิดังอีกหลายท่าน ให้เพื่อนๆดูพิมพ์กันก่อนนะครับ พระร่วงหลังรางปืนเนี่ยจะเป็นพระของทางเหนือใบหน้าจะออกทางล้านนา แกะพิมพ์แบบของสุโขทัย เป็นพิมพ์ปางยืน เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงมี2พิมพ์ด้วยกันหลังเจดีย์จมกับเจดีย์นูน ดูที่พระพักตร์ก่อนนะครับ พระพักตร์เนี่ยจะเป็นรูปแบบของล้านนา ศิลปะสมัยเขมร มีการสวมมงกุฎที่เป็นรูปกลวย เห็นเป็นซี่ๆชัดเจน มือขวาจะอยู่ในท่าปางประทานพร จะเห็นเป็นนิ้วมือชัดเจน ครบทุกนิ้ว แล้วเรายังเห็นชายจีวรที่คุมจากแขนยาวไปถึงข้อศอก มือซ้ายจะขนานข้างลำตัว มีลักษณะอ่อนช้อยเห็นลายนิ้วมือชัดเจน บริเวณเท้าก็ยังต้องเห็นเท้าครบทุกนิ้ว องค์ด้านซ้ายจะเป็นพิมพ์เจดีย์จมนะครับ อันนี้ผมเอาให้ดูทั้งสองพิมพ์เลย ส่วนองค์ด้านขวาเนี่ยจะเป็นพิมพ์เจดีย์ลอย ตัวเจดีย์จะเห็นเป็นชั้นของเจดีย์เป็นชั้นๆ เส้นคมไม่เบลอ อักขระยันต์ด้านหลังจะต้องคม แล้วยังมีรอยเขยื้อนจากการปั๊มของบล็อก อันนี้น่าจะเป็นแทบทุกองค์เลยนะครับ ภายในยันนะครับ ยันตัวแรกเนี่ยจะมีเส้นแตกเกินออกมานะครับ ตัวปลายร่องรางปืนเนี่ยต้องโค้งคมสวยแบบนี้นะครับ ของเก๊เนี่ยมันจะไม่โค้งแบบนี้ รอยตัดฉีกนะครับ จะเห็นเป็นบ้างๆ แล้วก็มีรอยฉีกชัดเจนนะครับ ตรงตามยุค จบไปเรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆ